สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนี้ฝนตกตั้งแต่ตี 4 ครึ่งจนถึงเกือบทุ่มอ่ะโอ้โหใช้ชีวิตยากลำบากมากและแมวก็คืออุมยุมมะยะอยู่ข้างบนเหือนโดยเฉพาะเจ้าเสี่ยวอยากถามสักคำปีนขึ้นไปเห็นเป็นสั่งฮะเมื่อก่อนมันจะมีชั้นอยู่ตรงนี้อีกอันนึงแต่ว่าต้องเอาออกเพราะว่าทำไมรู้ไหมแมวชอบปีนขึ้นชอบปีนขึ้นแล้วเตะเท้าเอาไปโดนคันเอาแล้วไฟมันดับบางครั้งไม่รู้ตัวนะใครจะไปคิดว่าแมวบ้านตัวเองมีระบบตัดไฟเนาะนอนจนร้อนจนถามแม่แม่บ้านตัวบ้านนู้นนะไฟดับไหมแม่บอกไม่ไฟดับเอาพอมาดูคันเอาโอ้โหแมวเหยียบนอนร้อนคนเดียวในจังหวัดเลยวันนั้นนะคือพอฝนตกบรรยากาศมันชุ่มฉ่ำไงแมวก็คือหนาวเลยทุกคนอู้มันเป็นอาการที่แบบนอนดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นคนทั้งแมวนอนตั้งแต่ 11 โมงตื่นบ่าย 3นอนน่ะมันเป็นการพักผ่อนแต่ทำไมเราปวดขาแต่ก็ไม่รู้จะเซอร์ไพรส์กับอะไรก่อนดีขณะที่ฝนตกเจ้าเสี่ยฟูก็ปีนขึ้นหลังคาไปแล้วกลับมาสภาพนี้ก็คือทำไมมันมีแต่ขี้ดินเต็มโตอันนี้คือไม่ได้ตกหลังคาไม่ได้เปื้อนน้ำและไม่รู้เอาขี้ดินมาจากไหนเพราะว่าเดินมุดจากตรงนี้ก็คือเข้าทางห้องไอ้ขี้ดินนี้มันมาจากไหนและที่สำคัญเปื้อนที่นอนด้วยค่ะเช็ดมันไม่น่าจะพอต้องหาเวลาอาบน้ำให้แล้วสักพักนึงไปเดินมาวันนี้เหมือนไม่ค่อยถูกใจกันเท่าไหร่ก็เลยชี้หน้าไปหนึ่งทีนี้บอกนี้นะตัวเธอเปื้อนนี่เธอก็เลยไม่ได้รับการอุ้มแบบนี้ถ้าเธอไม่อยากเปื้อนเธอต้องอย่าไปหาเปื้อนอีกนะเอาอะไรพวกนี้ก็คือกอดไปช่ำและทีนี้บรรยากาศแบบนี้จะมาอีกครั้ง สวบเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหตกใจทั้งคนทั้งแมวหายไปก็เจอกระเจิงเอาแต่พามาที่เจ้าชายเย็นนี่ขนาดฝนตกอยู่นะเจ้าชายเย็นก็คือตัวเปียกปอนมาขอกินข้าวก็เลยให้อาหารเม็ดไปหนึ่งซ้อนกับสุดพิเศษเซอร์ไพรส์นั่นก็คือขนมแมวเลีย วันนี้ได้กินเป็นรสปลาแซลมอนเนาะลิ้มลองแซลมอนดูสิว่าเป็นจังได้บ้างแซ่บนัวบ่ใส่ย่อยเลยเด้อเฮ้ยแซ่บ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 โอ้โหเลียบแบบกินเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเราขนมอันนี้เอามาจากบ้านที่ทำงานคือแมวเขาไม่กินเท่านายก็เลยให้มาเนาะเราก็เลยมาให้แมวบ้านเรากินแมวบ้านเราก็กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเจ้าชายหญิงก็กินด้วยถือไม่เป็นไรทุกคนได้กินกันทั่วนะความอร่อยได้ทั่วถึงแล้วก็มาเช็คดูว่าเจ้าชายหญิงน่ะมีแผลไหมหรือเปล่าจะบอกว่าเซอร์ไพรส์นะคะก็คือไม่มีแผลไหมเนาะมีแต่รอยหอยขีดข่วนอันนี้ก็เรียกว่าเป็นแผลปะเนี่ยแต่ว่าเป็นแผลที่ไม่รุนแรงก็ถือว่าไม่เป็นแผลกันแล้วกันเนาะแต่ช่วงหลังมานี้ผอมลงนิดนึงนะแค่นิดเดียวจริงๆนะจะแค่ขีดเดียวเท่านั้นทุกคนไม่ต้องกังวลคือละแวกชุมชนเนี่ยเขาก็จะมีอาหารแมวติดบ้านไปคือเย็นเขาก็จะไปแวะแต่ละบ้านแหละถ้าเกิดไปบ้านไหนไม่เจอก็คือจะมาบ้านเราบ้านเราน่าจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายหรืออาจจะเป็นตัวเลือกแรกก็ได้คือเจ้าชายเย็นก็ยังคงเหมือนเดิมนะถ้าแต่เรื่องขี้ตากับหูดังที่เปื้อนออกก็คือสภาพดีกว่าแมวที่บ้านเราอีกเป็นแมวจรที่ดูแลตัวเองดีมากมาท่านประธานสุดๆเลยและทีนี้เห็นแมวเปียกอยากเช็ดให้โอ้ยแค่นี้ก็คือจะเดินและใจไม่ถึงและต่างคนต่างกลัวกันและเช้าวันต่อมาแตกต่างจากเมื่อวานนี้มากเด็กแป้งจางป้างเจียงเปี้ยงเลยและดูเจ้านั่งที่นั่งประจำตำแหน่งรู้สึกว่าตำแหน่งนี้น่าจะไม่คงทนแล้วนะเราก็อุตส่าห์จะมันจัดให้ดูสิเหมือนจะไม่พอใจเอามือมาแตะแม่ห่วงคอจริงๆเลยนะนี่จุดนี้นะคะจะจับระวังมือให้ดีๆเพราะว่าเล็บนั่นแหลมมากเลยมาแก้ตัวเมื่อวานนี้ดีกว่าที่เจ้าเสี่ยวฟูแอบกับเจ้าเสี่ยวไปยังเล่นไม่จุใจเลยมองหน้ากันก็คือวันนี้ขอเล่นแบบช่ำๆหน่อยนะฮ่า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 แล้วก็เงยหน้าตามกันทำไมเล่านี่ใจดีนะเนี่ยไม่ใช่คนนะไม่ถึงแมวใจดีที่ยอมให้อุ้มได้ขนาดนี้เนี่ยปกติคือถีบกันสนั่นสะเนือนแล้วก็แอบคิดเหมือนกันนะไปเขาเป็นแมวที่ไม่ชอบให้จับหรือว่ามันเกี่ยวกันกับเราหรือเปล่าวะเพราะว่าทาสคนนี้นะเป็นคนตัดสายสะดือให้เจ้าเสี่ยวไปเองกระซิบข้างหูไม่ถูกใจก็เลยถีบยอดอกเข้าไปเลยนี่ไงบอกแล้วนี่ไงทนไม่ไหวกันแล้ว <laughs> มันเหมือนตัวเลย <laughs> ลาไปกับการต่อสู้ของไปนะคะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย